หลังจากที่เราโดนปฏิเสธวีซ่านะคะ เราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่ไหน วิธีการยื่นขออุทธรณ์ต้องทำยังไงบ้าง มีข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการยื่นอุทธรณ์วีซ่ายังไงบ้าง สาเหตุส่วนใหญ่ที่เราโดนปฏิเสธวีซ่ามีอะไรบ้าง วันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับสนอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sonthaya Fix วันนี้นะคะสนจะมาแชร์วิธีการยื่นอุทธรณ์วีซ่าสำหรับใครบางคนที่โดนปฏิเสธวีซ่านะคะ เวลาเรายื่นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนอย่างนี้นะคะ แล้วเราโดนปฏิเสธนะคะ เราจะมีวิธียังไงที่จะยื่นอุทธรณ์ถ้าเรายื่นอุทธรณ์นะคะ เราก็จะไม่ต้องเสียค่าทำวีซ่าเพิ่ม แต่บางประเทศเขาอาจจะให้เราเสียค่าบริการในการยื่นอุทธรณ์อีกครั้งนะคะ ซึ่งบางประเทศก็อาจจะมากกว่าที่เราจะต้องยื่นวีซ่าอีกครั้งนะคะ ดังนั้นก่อนยื่นอุทธรณ์ส่วนอยากให้ทุกคนดูก่อนว่าประเทศที่เรายื่นวีซ่าไปกฎของเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วเราต้องเสียค่าฟรีค่าดำเนินการอะไรเพิ่มเท่าไหร่ ถ้าเราจะต้องจ่ายมากกว่าที่เราจะยื่นวีซ่าอีกครั้งนะคะ ส่วนก็แนะนำให้ยื่นวีซ่าอีกครั้ง เพราะว่านอกจากเราจะเสียค่าดำเนินการอีกรอบ และเราก็จะต้องเสียเวลาอาจจะเสียเวลามากกว่าเรายื่นวีซ่าอีกครั้ง เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ระยะเวลาในการตัดสินใหม่อีกรอบประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ดังนั้นสนแนะนำให้ยื่นใหม่จะดีกว่านะคะ แล้วก็การยื่นวีซ่าใหม่เราไม่ต้องรอเวลานะคะ เราสามารถยื่นใหม่ได้เลยหลังจากที่เราโดนปฏิเสธวีซ่า ส่วนเองเคยโดนปฏิเสธวีซ่าครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนไปเยี่ยมแฟนที่ประเทศสวีเดน ส่วนก็ไม่ยื่นอุทธรณ์เลย ส่วนก็ยื่นใหม่เลยนะคะ เตรียมเอกสารใหม่อีกรอบ แล้วก็ดูเหตุผลว่าที่เราโดนปฏิเสธมันเป็นเพราะเหตุผลอะไร แล้วเราก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมเพื่อพิสูจให้เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจที่จะเดินทางไปเยี่ยมแฟนจริง และเอกสารที่เราจะยื่นอีกรอบ ไม่ควรที่จะเป็นเอกสารชุดเดิมแบบเดิม เพราะว่าถ้าเรายื่นเอกสารทุกอย่างไปเหมือนเดิมทุกอย่างก็มีสิทธิ์ที่จะโดนปฏิเสธอีกรอบ ดังนั้นให้เราดูข้อที่เขาปฏิเสธของเราแล้วก็เพิ่มเติมเอกสารในส่วนนั้นเข้าไปนะคะ ส่วนเหตุผลของการโดนปฏิเสธวีซ่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ เหตุผลข้อแรกนะคะก็คือจะเป็น information submit regarding to justification for the purpose and conditions of the intended stay was not reliable ซึ่งจะหมายถึงข้อมูลและหลักฐานที่เราส่งไปก็คือเอกสารที่เราส่งไปไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อนี้อีกข้อหนึ่งก็คือหมายถึงเอกสารที่เราส่งไปมันไม่สอดคล้องกันนะคะกับวีซ่าที่เรายื่นไปสถานทูตเขาไม่เชื่อมั่นในเอกสารที่เราส่งไปนะคะ หรือเอกสารที่เราส่งไปอาจจะไม่ครบไม่เพียงพอทำให้เขาไม่เชื่อถือเรานะคะ ถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ สาเหตุที่อาจเป็นไปได้ที่โดนปฏิเสธ ก็อาจจะเป็นเงินในบัญชีของเราไม่ตรงตามเกณฑ์ ของสถานทูตที่กำหนดไว้ หรือว่าไปจองโรงแรมเราไม่ได้จองจริง ซึ่งบางคนจองโรงแรมไปแล้ว แล้วก็ cancel ไปก่อนที่เราจะยื่นเอกสารนะคะ เขาสามารถที่จะตรวจได้ว่าเราจองจริงหรือเปล่า ดังนั้นสนแนะนำให้หลังจากยื่นวีซ่าไปแล้วอย่าเพิ่ง cancel โรงแรมนะคะ สนแนะนำให้เราจองก่อนวันที่เราจะไปยื่นนะคะ ไม่กี่วัน ซึ่งบางโรงแรมเราจะสามารถ cancel ได้ก่อนล่วงหน้านะคะ หลังจากที่เรายื่นเอกสารไปแล้ว แล้วเรารู้ผลแล้ว เราอยากจะ ยกเลิกอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรา ในแผนการเดินทางเราไปหลายที่มากๆ แต่ว่าจองโรงแรมไม่กี่โรงแรมไม่กี่ที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดูไม่สมเหตุสมผล หรือใบลางานไม่ระบุวันลางาน หรือลางานนานผิดปกติเหมือนเราเมคขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไม่ระบุตำแหน่งงาน ไม่ระบุเงินเดือน ไม่ระบุวันที่เริ่มเข้าทำงาน ส่วนถ้าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ เหตุผลที่อาจจะโดนปฏิเสธ ก็เพราะว่าหลักฐานความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชิญกับผู้สมัครไม่ชัดเจน ช่วงเวลาที่คบกันอาจจะน้อยเกินไป เพิ่งคบกันไม่กี่เดือนก็ยื่นวีซ่าแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบไม่น่าเชื่อถือนะคะ หรือไม่มีหลักฐานยืนยันความสัมพันธ์ เช่น ใบสมรส รูปถ่ายคู่กัน หลักฐานการพูดคุย หลักฐานการโทร หรือหลักฐานการเงินที่แฟนส่งให้เราทุกๆเดือน หรืออาจจะไม่มีใบเชิญจากผู้เชิญที่ระบุวันเวลาไว้อย่างแน่นอนนะคะ ว่าเราจะไปถึงวันไหน ไปเยี่ยมวันไหนถึงวันไหน ในใบเชิญเราต้องระบุวันเวลาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ระบุว่า ใครจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ จะออกให้ส่วนหนึ่งหรือจะออกให้ทั้งหมด หรือผู้สมัครจะเป็นคนออกเงินเอง สมมติว่าผู้สมัครเป็นคนออกเงินเอง ผู้สมัครก็ต้องมีเอกสารการเงินแนบไปด้วยนะคะ หรือในกรณีที่เป็นญาติกันนะคะ ก็ไม่มีเอกสารยืนยันว่ามีความสัมพันธ์กันจริง เป็นพ่อแม่ลูกกัน มีสูติบัตร มีทะเบียนบ้าน เป็นพี่น้องกัน เป็นญาติกัน เหล่านี้ก็คือเป็นเอกสารที่แสดงให้เขาเห็น ถ้าเรายื่นเอกสารไปไม่ครบถ้วน ก็อาจจะทำให้เราโดนปฏิเสธวีซ่าได้นะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะยื่นวีซ่าทุกครั้งนะคะ ให้เรา checklist เอกสารทุกอันนะคะ ว่า ประเภทของวีซ่าที่เรายื่นไป เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนหรือวีซ่าท่องเที่ยว และเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เราควรที่จะเตรียมไว้ให้ครบถ้วนทุกอันนะคะ ส่วนข้อสองนะคะที่คนส่วนใหญ่โดนปฏิเสธมากที่สุด ก็คือหมายถึงคุณไม่มีแรงจูงใจที่จะออกจากประเทศของเขาภายในระยะเวลาที่กำหนด ก็คือหมายถึงเขาไม่เชื่อว่าเราจะออกจากนอกประเทศของเขานะคะ ในระยะเวลาที่ วีซ่ากำหนดไว้ก็คือเขากลัวเราหนีวีซ่าลักลอบเข้าไปทำงานโดยผิดกฎหมาย ก็คือสถานทูตเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเรานะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจาก background ของเราไม่น่าเชื่อถือ เช่นเราเคยผิดกฎ วีซ่ามาก่อน อาจจะเกี่ยวกับอายุน้อยเกินไป ระบุงานไม่ชัดเจน หรือไม่มีงานทำ การเดินบัญชีเข้าออกไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีหลักฐานความผูกมัดว่าเราจะกลับมาที่ประเทศของเราอีกครั้งนะคะ หรือเราอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะที่ทางสถานทูตระแวงเป็นพิเศษ เช่น มีอายุน้อยเกินไป เป็นผู้หญิงโสด เดินทางคนเดียว ถ้าเราอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะต้องเตรียมเอกสารให้มากเป็นพิเศษ แล้วก็เตรียมเอกสารให้น่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะไม่มีหนังสือรับรองค่าใช้จ่าย ซึ่งบางสถานทูตนะคะ เขาจะบังคับให้มีหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะผู้เชิญไม่มีหลักฐานการเงินที่มากพอ ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เราได้ในระหว่างที่เราพำนักอยู่ที่นั่นนะคะ หรือในบางกรณีที่เราจะต้องสัมภาษณ์นะคะ อันนี้จะเฉพาะเคสที่ต้องไปสัมภาษณ์กับสถานทูตเท่านั้นนะคะ ในตอนที่สัมภาษณ์วีซ่าเราอาจจะไม่แสดงความมุ่งมั่นมากพอนะคะ เราควรที่จะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ความตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวที่นั่น ว่าเราจะได้ไปเที่ยวในประเทศในฝันของเรา บางคนก็อาจจะถามคำตอบคำ ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะตอบคำถามหรือความมุ่งมั่นมากพอ หรือบางคนโดนซักถามมากๆนะคะ ก็อาจจะแสดงสีหน้าที่แบบ เป็นกังวลหรือ ไม่มีความมั่นใจหรือร้องไห้ออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ มีผลเกี่ยวกับผลของการตัดสินวีซ่าของเรานะคะ ส่วนวิธีการอุทธรณ์นะคะ ก็คือให้เราส่งจดหมายยื่นอุทธรณ์พร้อมแนบเอกสารเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับเนื้อหาในจดหมายนะคะ หรือเอกสารที่โต้แย้งกับเหตุผลที่เขาปฏิเสธเรามานะคะ เช่นเหตุผลที่เขากลัวเราจะไม่กลับไทย เราไม่มีแรงจูงใจที่จะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งอย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องส่งเอกสาร เป็นเงินในบัญชีของเราโฉนดที่ดินโฉนดบ้าน หรือคนที่มีธุรกิจที่ไทยนะคะ ก็ให้ส่งเอกสารเกี่ยวกับธุรกิจของเรา แล้วก็แจ้งเข้าไปว่าเรามีธุรกิจที่อยู่ที่นี่ เราจำเป็นจะต้องกลับมาเมืองไทย เพื่อที่จะมาดูแลธุรกิจต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องเป็นเอกสารที่สอดคล้องกับเหตุผลที่เขาปฏิเสธเรานะคะ และเนื้อหาในจดหมายนะคะ ก็จะบอกสถานทูตว่าทำไมเราสมควรที่จะได้รับวีซ่า เรามีความจำเป็นยังไงที่จะต้องเดินทางไปที่นั่น เพื่อไปเยี่ยมญาติเยี่ยมแฟน เพราะไม่ได้เจอกันนาน หรือ มีความต้องการที่จะไปเยี่ยมครอบครัวของแฟน หรือถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเราก็อาจจะเขียนไปว่าเรามีความต้องการที่จะไปเที่ยวประเทศนี้มานานแล้วเป็นความฝันของเรา และณตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราพร้อมทุกอย่างทั้งด้านการเงินและก็เวลาพร้อมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศในฝันของเราอะไรประมาณนี้นะคะ และข้อความในจดหมายเราก็อาจจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความจำเป็นหรือมีข้อผูกมัดอะไรบ้างที่เราจะต้องกลับมาในเมืองไทย กลับมาดูแลกิจการ กลับมาดูแลพ่อแม่ดูแลลูก กลับมาทำงานให้บอกเหตุผลในส่วนนี้ไปด้วย ซึ่งเอกสารก็จะต้องสอดคล้องกับเหตุผลตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นเอกสารทางการเงิน เอกสารเกี่ยวกับธุรกิจของเรา เอกสารเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของลูกที่เราจะต้องกลับมาดูแลลูกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเราจะยื่นจดหมายอุทธรณ์ได้ที่ไหนนะคะ เราสามารถดูได้ที่ใบปฏิเสธวีซ่าของเรานะคะ ที่เขาส่งกลับมาให้เราในนั้นจะระบุว่าเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้หรือไม่ได้นะคะ บางประเทศเขาจะไม่ให้อุทธรณ์นะคะ เขาจะบอกมาว่าเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้หรือไม่ได้ สามารถส่งจดหมายยื่นอุทธรณ์ไปที่ไหนได้ เขาจะเขียนไว้ในใบ ปฏิเสธวีซ่าของเรานะคะ เราสามารถดูรายละเอียดตรงนั้นแล้วก็ทำตามได้นะคะ และในใบนั้นนะคะ เขาก็จะบอกไว้ด้วยว่า ในการยื่นอุทธรณ์เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยหรือไม่ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ซึ่งเป็นบางประเทศนะคะที่เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นควรที่จะอ่านแล้วก็ดูรายละเอียดให้ดีก่อนที่เราจะยื่นอุทธรณ์นะคะ ส่วนกฎข้อบังคับของ การยื่นอุทธรณ์นะคะ There are reasonable doubts as to your intention to leave the territory of the member state before the expiry of the visa นะคะ มีแค่บางสถานทูตบางประเทศเท่านั้นนะคะที่รับอุทธรณ์บางประเทศเขาก็จะไม่รับยื่นอุทธรณ์ทำได้อย่างเดียวก็คือยื่นวีซ่าใหม่อีกรอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวส่วนใหญ่ถ้าเรายื่นอุทธรณ์ก็จะไม่คุ้ม เราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมากกว่าที่เราจะต้องยื่นวีซ่าใหม่อีกรอบ ดังนั้นถ้าเป็นบางประเทศที่เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ส่วนแนะนำให้เรายื่นวีซ่าใหม่อีกรอบนะคะ แต่ว่าเอกสารในรอบใหม่ที่เรายื่นไปจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมที่สอดคล้องกับ ข้อที่เขาปฏิเสธของเรานะคะ ต้องมีเอกสารที่ไปโต้แย้งพิสูจน์ให้เขาเห็นนะคะ ส่วนถ้าเป็นเอกสารเยี่ยมเยียน ถ้าเราจะยื่นอุทธรณ์เราสามารถ ส่งจดหมายไปให้ ผู้เชิญที่อยู่ประเทศนั้นได้นะคะ ให้เขายื่นอุทธรณ์ให้เราส่งเอกสารไปเพิ่มเติม แล้วก็ให้เขาส่งให้เรา แล้วก็ให้เขาคอยติดตามเรื่องให้เรา โดยการส่งอีเมลไปหรือโทรไปมันจะง่ายกว่า เราทำเองที่เมืองไทย เพราะว่าเขาอยู่ในประเทศเดียวกัน ภาษาเดียวกัน คุยภาษาเดียวกันอย่างเงี้ย มันจะง่ายกว่านะคะ แต่ระยะเวลาในการรอคอยการตัดสินใหม่นะคะ ก็จะนานเหมือนกัน หนึ่งถึงสอง เดือน ถ้าให้สนแนะนำสนแนะนำให้ยื่นใหม่อีกรอบจะดีกว่านะคะ แล้วก็ เราแค่หาเอกสารเพิ่มเติมไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้สนก็มีเรื่องมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคน ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรหรือ อยากให้สนช่วยในการเตรียมเอกสารเพื่อยื่นวีซ่า หรือจองวันเวลายื่นวีซ่ากับศูนย์ วี เอส ให้ หรือมีข้อสงสัยอะไร เพื่อนๆก็สามารถทักสนไปได้นะคะ ในเพจ Facebook Sonthaya Fix นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามสนได้ สอง ช่องทางนะคะ ก็คือเอ่อที่ช่อง YouTube Sonthaya Fix แล้วก็เพจ Facebook Sonthaya Fix นะคะ สนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้สนด้วยนะคะ ส่วนวันนี้สนขอลาไปก่อน ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ